The best in life for free.
สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MD Sky เป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันไหมคะทุกๆคน สวัสดี FC ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะและเพื่อนๆทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ สบายดีกันไหมคะทุกคน วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมาก จะพาไปหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวแบบนี้ละค่ะ จากแก๊สนะ ดูซิว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน หุงยากหุงง่ายแค่ไหนนะ รถก็เป็นคนนึงนะคะที่มาอยู่ในต่างแดนแล้วไม่มีหม้อหุงข้าว คือต้องรอคุณสาเนาะเขาฟื้นตัว ก็ประมาณ 2 เดือนถึง 3 เดือนอะกว่าเราจะได้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ เพราะว่าสามียังไม่ฟื้นตัวนะ ก็ถามว่าทุกคนอาจจะมีคำถามว่าเอ้ยทำไมสามียังไม่ฟื้นตัวคือได้ผัวจนนะ <laughs> ไม่ได้สามีรวย ไม่ได้สามีฝรั่งรวยเนาะ ก็เขาก็มีปัญหาในเรื่องของเขานะคะ คือในสิ่งที่เขาอยากเอาเรามา คือเขาอยากเอาเรามาให้แบบมีแบบชีวิตที่ดีขึ้น คือความคิดของเขาเนาะ แต่ก็ไม่คิดว่าเราจะมาเห็นในสภาพที่แบบว่าเขาไม่มีเงินติดตัวเลยนะคะ เงินอยู่ในแบงก์อะเท่าไหร่เอง 30 เหรียญหรือ 60 เหรียญนี่แหละที่แกให้ดูนะคะ แล้วทีเนี้ยก็ต้องรอเงินเดือนแกออกเนาะ เพราะเงินเดือนแกก็ออก เรามาก่อนเงินเดือนแกออก 15 วันหรือ 16 วันเนี่ยแหละ แล้วทีเนี้ยมันก็ฉุกละหุก ก็ยังดีที่ว่าเรามีเงินติดตัวเรามา เราก็เลยให้แฟนไป แล้วแฟนก็ไม่อยากเอาหรอก เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีเขาเนาะ แล้วบอกไม่เป็นไรเงินฉันก็เหมือนเงินเธอ เธอเอาไปเหอะ เธอเงินเดือนออกเมื่อไหร่แล้วเธอค่อยเอามาคืนฉัน กระทั่งทุกวันนี้ยังไม่ได้เงินคืนเลยนะ แกล้งถามแก แกก็ยิ้มนะ แกยิ้มแต่แกไม่พูด ก็ไม่เป็นไรนะคะ แกให้รถมาเยอะแล้วเนาะ ให้นู่นให้นี่รถมาเยอะมากแล้วนะคะ เอารถมาอยู่อเมริกาเพื่ออยากให้รถแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นอะคือความคิดของแกนะ ก็ตอนนี้ก็แกก็ดีขึ้นแล้วแหละนะคะเนาะรถก็จะมาหุงข้าวให้ดูนะคะ ข้าวสารที่รถใช้อยู่นี้เป็นข้าวหอมมะลินะ หม้อนี้นะขนาดไซส์ใหญ่เท่านี้ จะหุงข้าวได้มากสุดคือ 3 แก้ว 3 แก้วนี้คือรถให้ดูคือขอโทษนะคะ แก้วนี้มันใช้แล้วนะ คือแก้วขนาดไซส์ใหญ่เท่านี้นะคะ โอเคนะ เข้าใจกันแล้วนะคะในการหุงข้าวนี้นะคะ เราจะหุงแบบบ้านๆ คือเราจะไม่มีหม้อข้าวไฟฟ้า เราจะไม่เป็นคนทันสมัย เราจะเป็นคนโบราณสักหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับว่าไปหุงเตานะคะ หุงแก๊ส นะ กะข้าวนะคะ ตักใส่หม้อนะ รสเข้าใจดีเลยแหละว่า คนที่แบบว่าอยากกินข้าว มีชีวิตที่ติดข้าวอาหารไทยสไตล์บ้านเรา แล้วทีเนี้ยเราจะไม่ติดขนมปังเหมือนกับพวกแซนด์วิชของฝรั่งเบอร์เกอร์ใช่ไหม เราจะไม่ติดสไตล์ตรงนั้น แล้วทีเนี้ย จะมาดูว่าเราจะแก้ไขวิธียังไงว่า เราอยากกินข้าวอ่ะ แต่เราไม่มีหม้อหุงข้าวอ่ะ เราต้องทำยังไง นอกจากเราจะเอาข้าวไปต้มแล้วทำข้าวต้มอ่ะ เราจะต้องทำยังไง เอาไปหุงค่ะ หุงแก๊สนะคะ สำหรับ คนไทยที่มาอยู่ต่างแดนใหม่ๆเนาะ อาจจะยังคิดไม่ออก อาจจะนึกได้แต่ร้านอาหารไทย ร้านอาหารไทย ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ถ้าเกิดว่าสามีอ่ะ ไม่โทรสั่งให้อ่ะ คุณก็อดแดกเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณคิดว่าภาษาอังกฤษฉันไม่ได้อ่ะ ฉันพูดได้แต่ภาษาไทย พูดกับสามีฉันก็ยังเปิด translate อ่ะ แล้วสามียังมาบังคับให้ฉันโทรไปร้านอาหารไทย แล้วร้านอาหารไทยแม่งไม่พูดไทยกับฉัน มันพูดอังกฤษใส่ฉัน ฉันก็พูดไม่ออกอดแดกเลยนะคะ แล้วเราอยากทำอาหารไทยกินที่บ้านอ่ะ อยากหุงข้าวกินที่บ้านอ่ะ ไม่มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้า สามีไม่พาไปซื้อ ทำไง หุงข้าวเองค่ะ เดี๋ยวไปหุงข้าวเองนะคะ แล้วก็ล้างข้าวปกติเลยนะ คุณเคยหุงหม้อข้าวไฟฟ้ายังไง ที่ประเทศไทย ทำแบบนั้นกะน้ำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรถไปล้างข้าวก่อนนึง รถไปล้างข้าวก่อนนะ เดี๋ยวมา ได้แล้วค่ะ ข้าวหอมมะลินี้จะเป็นตาเหมือนที่บ้านเราเลยนะ น่ะ ที่โรสใช้อยู่เนี่ย ข้าวหอมมะลิคัดพิเศษนะ อ่ะ ใช้นิ้วจิ้มลงไป บนข้าวนะ 1ข้อนิ้วนะ บางคนข้อนิ้วสั้นข้อนิ้วยาวนะ กะเอานะ จิ้มลงไป 1ข้อนิ้วพอ แล้วก็ เอาไปตั้งแก๊สนะคะ แก๊สนี้เปิดไฟแรงก่อนนะ เริ่มแรกเปิดไฟแรงก่อน แล้วก็ปิดหม้อ ให้มันเดือด ไปสัก พักหนึ่ง แล้วก็ใช้ ทัพพีคนหรือช้อนคนนะ คนแค่ครั้งสองครั้งพอ แล้วพอมันเริ่มแบบ เดือดขึ้นมากแล้วน้ำยุบลงไปใช่ไหม ลดแก๊สลง แล้วก็ อังมันไว้อย่างนั้นแหละเนาะ ค้างมันไว้อย่างนั้นน่ะ แล้ว โรสจะบอกว่า คนที่มาอยู่ต่างแดนใหม่ๆเนี่ยนี่คือแบบว่า อยากกินข้าวนะ คือสมัยที่โรสมาอยู่เนาะ 2018 ก็ยังไม่นานนะ แล้วอันนี้ 2021 ใช่ไหม แล้วแบบว่าคือเราไปรอเครื่องอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ใช่ไหม หรือที่เขาเรียกว่าปูดองอะค่ะ ไปรอที่นั่นรอต่อเครื่อง เพราะว่าไม่อยากต่อเครื่องของเกาหลี แล้วทีเนี้ย ถ้าต่อเครื่องเกาหลีมันก็มีช่วงต่ออยู่2 ชั่วโมงใช่ไหม ก็คือ สามีบอกว่าฉันเคยมาเกาหลีแล้ว มันไม่ดี อิตันก็ไม่ดีแกบอกเงี้ยของจีนเนาะมันก็ไม่ดี ฉันอยากให้เธอมา American Airlines ช่วงที่เราต่อเครื่อง American Airlines เราต้องรอ รู้สึกว่า รอ14 ชั่วโมงนะยังดียังมีน้องอ่ะที่เขาจะไปลอนดอนอ่ะ เขานั่งเป็นเพื่อน น้องเขาต้องรอเครื่องอยู่9 ชั่วโมงโอเคยังมีเพื่อน รอแล้วทีเนี้ย เราก็ไม่กล้าไปซื้อของกิน เพราะมีความคิดว่า คนจีนเขาไม่พูดอังกฤษ <laughs> อดค่ะก็นั่งกันอยู่2 คนนะ9 ชั่วโมงนะนั่งต่อเครื่องอยู่ปูดอง แล้ว แบบ ติดต่อใครก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาให้ใช้แต่ WhatsApp ใช่ไหมพอเราไปสมัคร WhatsApp ปุ๊บเขาก็ไม่ให้ใช้นะไม่ให้ใช้ Wi-Fi ของเขาอ่ะ รอ จนแบบได้ขึ้นเครื่อง Airline American Airline บินมาลงที่ลอสแองเจลิส มีความหิว บนเครื่องอ่ะถามว่ากินไหมก็กินมาแล้วแหละแต่มันมีความหิวอ่ะคือมันไม่ได้กินที่ปูดองใช่ไหม แล้วก็มาขึ้นเครื่องค่อยมากินแล้วอดมากเลยนะคือไม่กล้าไปซื้อมีเงินอยู่แต่ไม่กล้าไปซื้อสามีให้แลกเงินไว้ ให้แลกเงินดอลลาร์ไว้แล้วก็ไม่กล้าไปซื้อนะคือกลัวมากสองคนนั่งอยู่แบบไอเนี่ย นั่งรอเครื่องกันเสร็จปุ๊บ พี่หนูต้องขึ้นเครื่องแล้วนะพี่อยู่คนเดียวได้นะ รออีก5 ชั่วโมงนะพี่ของพี่อ่ะ ก็บอกก็ไปส่งน้องอยู่ที่ประตูเนาะ ส่งน้องที่ประตูขาขึ้นแล้วก็ ลงมา ก็มานั่งคิดจะทำยังไงดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จะทำยังไงดีเสร็จปุ๊บ พอถึงเวลาตัวเองต้องเช็คอินก่อน2 ชั่วโมงใช่ไหม วิ่งหูลูบเลยค่ะเพราะว่า เจ้าหน้าที่ บอกเราให้ไปขึ้นเครื่องที่ ของลอนดอนประตูลอนดอนก็เดินไปลอนดอนก็ถามยามว่ายาม ทำไมฉันต้องมาขึ้นเครื่องที่ลอนดอนฉันจะไปอเมริกาเขาบอกว่าอุ้ย you เขาบอก you มาผิดแล้ว you ต้องไปทางขวา you ไม่ใช่ you ไปทางซ้ายเอ้า แล้วทีนี้ก็วิ่งกันไปกับคนผิวสี ผิวสีก็บอกว่าเขาบอกเธอไปทางนู้นด้วยเหรอบอกใช่ เขาบอกว่าเธอจะไปไหนบอกไปอเมริกาอ๋อไปกับฉันฉันก็ไปอเมริกาไปลงที่ลอสแอนเจลิสก็ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปกิน อาหารบนเครื่องนะคะ กว่าเขาจะเอามาให้มันก็หิวใช่ไหม แล้วทีนี้แบบ ลงเครื่องคือมีความคิดแบบฉันลงเครื่อง ฉันจะต้องไปกินอาหารนี่อาหารนี่อาหารนี่ พอลงเครื่อง ติดอยู่ในตม เขาขอเอกสารนะคะรถมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นนะวีซ่า K1 เขาขอเอกสาร ในเอกสารของฉันล่ะ สีน้ำตาลน่ะ ก็เอาให้เขา แล้วเขาถามว่าเธอเปิดของฉันไหมเนี่ย เขาแกล้งนะ บอกฉันไม่ได้เปิด เขาสั่งห้ามเปิด ฉันก็ไม่ได้เปิด แล้วทีนี้เขาก็ยิ้ม เขาถามว่า เธอมีอะไรความสัมพันธ์แบบจดหมายความสัมพันธ์กับแฟนไหมอะไรไหมที่จะโชว์ฉัน ก็เลยบอกว่าฉันมีแค่จดหมายเนี้ยแล้วความสัมพันธ์ฉันมันก็อยู่ในซองเนี้ยเธอก็เปิดดูสิ แล้วทีเนี้ย แล้วบอกว่าฉันอยากได้มากกว่านั้นอ่ะ ก็เลยเอารูปนะคะ ที่ถ่ายคู่กับแฟนอ่ะ เอาให้เขาดูเขาถามว่านี่แฟนเธอเหรอบอกใช่ แล้วคนที่สัมภาษณ์เราอ่ะ ที่เป็น immigration อ่ะ เขา ก็เป็นคนผิวสี แล้วแฟนเราก็เป็นคนผิวสี เขาก็บอกว่า เออ ฉันดีใจด้วยนะ แต่เธอต้องรู้นะว่า เธอต้องแต่งงานภายใน 90 วัน ถ้าเธออยู่เกิน over 90 วัน เธอต้องรีบออกจากประเทศทันทีนะ เพราะถือว่าเป็นแค่วีซ่าท่องเที่ยว เดี๋ยวถ้าเธอขอวีซ่าใหม่เดี๋ยวมันจะไม่ผ่าน เออเขาก็บอกแบบนี้ เขาบอกว่าเธอไปได้ละ ฉันไม่อยากถามเธอละ เออเราก็เดินไป แล้วก็เดินกลับมาใหม่ ฉันบอกว่า อ้าว แล้วจดหมายของฉันล่ะ เฮ้ย จดหมายของฉันไม่ใช่ของเธอ เธอต้องแบกมาให้ฉัน อะไรอย่างงี้นะจำไว้นะคะ ซองสีน้ำตาลอะคือของเจ้าหน้าที่ immigration คุณจะต้องมีหน้าที่แบกมาให้เขา เพื่อที่เขาจะได้เอาไปขึ้นอัปเดตให้คุณว่าคุณมาอเมริกาในฐานะอะไรนะคะ คือตรงนี้เนาะรถจะไม่บอกนะคะว่า ให้ไปทำโซเชียลเนาะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี้ยในปีเนี้ย 2021 เนี้ย ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในประเทศจะต้องกักตัว 14 วันนะคะ จะไม่สามารถที่จะไปทำบัตรโซเชียลได้เลย เพราะว่าบัตรโซเชียลมันอัปเดตแค่ 14 วันนะคะ ถ้าใครไม่ได้กักตัวอะไรยังไงฉีดวัคซีนอะไรมาแล้วไม่ได้กักตัวก็สามารถที่จะไปขอโซเชียลได้เลยนะคะ เขาอัปเดตให้ภายใน 14 วันนะคะ เจ้าหน้าที่ immigration นะคะ เขาจะเอาซองสีน้ำตาลคุณนะคะ ไปอัปเดตให้นะคะ มันก็เริ่มเดือดแล้วนะ ข้าวมันเริ่มเดือดแล้วช่วงที่รถรอเนี้ยเราก็คุยไปแบบให้เนื้อหาให้สาระไปเรื่อยๆนะคะ เนาะ สำหรับ คนไทยที่มาอยู่ต่างแดนหรือขอ วีซ่าประเภทเดียวกันนะคะสำหรับโรสนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็คนนะคะพอมันเริ่มเดือดแล้วเราก็คนให้ข้าวมัน ไม่เป็นก้อนไม่เป็นปึกนะคะ ให้ คนมันแยกออกจากกันนะตอนนี้ก็ยังใช้ไฟแรงอยู่นะคะ ได้ยินเสียงมันเดือดแล้วใช่ไหมก็ยังต้องใช้ไฟแรงอยู่ นะ แล้ว ตรง เราก็เลย มาเอากระเป๋าไปชั่งน้ำหนัก ด้วยความที่ว่าตอนที่รถถ่ายพาสปอร์ตนะ ตอนนั้นหน้ารถจะบานๆใหญ่ๆแล้วรถยังไม่ได้ไปดัดฟันนะคะ พอรถไปดัดฟันใช่ไหมหน้ารถมันตอบลงมันแหลมลงแต่ก่อนหน้าบานใหญ่เลยนะหน้าบานใหญ่มาก ไม่มีจมูกกับเขาหรอกนะคะพอหน้ามันบานมันดึงตึงไปหมดเลยไงแล้วทีเนี้ยพอไปดัดฟันนะ มันดึงใช่ไหมฟันมันดึงชิดใช่ไหมแล้วแบบกรามมันลดน้อยลงแหลม แล้วจมูกมันจะขึ้นเลยนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่เนาะสองคนเขาก็แซว ที่แซวไม่ใช่แซวอะไรหรอก มีหน้าอกใหญ่ นะ แล้วทีนี้ เขาก็มองเขาแล้วก็ถามว่า ยูมองอะไรอ่ะ เขาบอกว่านี่ยูเหรอบอกไอนี่แหละเขาถามว่ายูน่ะไปทำศัลยกรรมอะไรมาไหมทำเขาถามว่ายูทำศัลยกรรมอะไรบอกทำฟันไง ฉันทำมา เขาบอกว่า แต่ก่อนนะยูหน้าใหญ่นะบอกใช่ฉันน่ะหน้าใหญ่ ฉันไปทำฟันมาหน้าฉันก็เลยแหลมลงเขาก็เลยหัวเราะ เขาบอกว่าใช่ใช่ถ้าคนไปทำฟันอะนะเป็นแบบนี้แทบจะทุกคนเขาบอกเงี้ย แล้วทีนี้เขาก็เลยให้ผ่าน พอเอิญแฟนบอกว่า ฉันจองตั๋วเครื่องบินให้เธอไม่ได้ถามว่าเอ้ยทำไมจองให้ไม่ได้ แล้วทีเนี้ย เขาบอกว่า มันหมดไฟแล้วบินในประเทศเอาชิบหายละบอก ทุ่มหนึ่งเนาะ ก็รออยู่ในนั้นนะคะอยู่ใน สนามบินนะคะ terminal นะคะบินภายในประเทศมันต้องข้ามฝั่งใช่ไหม แล้วก็ตำรวจอ่ะเขาเห็นถือสองกระเป๋าไงเขาก็เลยช่วยถือมาส่งที่ terminal 3บินภายในประเทศ แล้วสามีก็เลยบอกว่า ฉันได้ตั๋วเครื่องบินให้เธอแล้วนะคือจะบอกไว้นะว่า จะยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณบินมาลงที่ อเมริกา คุณสามารถที่จะใช้ Wi-Fi ในอเมริกา โดยคุณต้องล็อกอินด้วยหมายเลขพาสปอร์ตคุณเข้าไป คุณจะติดต่อแฟนคุณได้นะ ถ้าแฟนคุณอ่ะ เขาจะมารับคุณ หรือว่าตอนนี้ลดไฟลงนะคะ ถ้ามันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมากๆ แล้วน้ำลดอ่ะหวดลดนะ ให้ลดไฟลง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ลดไฟลงนะคะ ไฟอ่อนมากที่สุดเนาะ พอแบบ สามีบอกว่า เอ้ย ฉันจองตั๋วเครื่องบินให้เธอได้แล้วนะ รอบ9 โมงเช้า คิดดูอะนั่งอยู่ตรงนั้นอะตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ยัน9 โมงเช้า แล้วไป เดินตามร้านเบอร์เกอร์ เพื่อที่จะซื้อเบอร์เกอร์มากิน ไม่มีเบอร์เกอร์ขายปิดร้าน โอ้แม่เจ้าโว้ยแบบ บอกไม่ถูกเลยคือมันหิวมาก แล้วก็มีคนฟิลิปปินส์เขาก็มาค้างด้วยเหมือนกัน เขาบอกว่าฉันขอนั่งเป็นเพื่อนเธอได้ไหม เขาก็อยู่ที่อเมริกาจนเขาได้เป็นพลเมืองแล้วเนาะ แต่ว่าเขาก็มาค้างเหมือนกัน ก็ เขาก็เอาขนมเขานะคะ ออกมาจากกระเป๋าออกมาแบ่งให้เรากิน ไอ้เราก็ไม่กล้ากินของเขาเนาะ เราก็อดเอา ขนาดน้ำอ่ะมีให้กินฟรีนะ ที่สนามบินยังไม่กล้าไปกินเลยนะคะ อดขนาดน่ะ แล้วบอก คือพอจะขึ้นเครื่องใช่ไหม ตรงระยะทางผ่านอะตรงทางผ่านเนี่ย มันจะมีร้าน Starbucks ก็เลยไปสั่งช็อกโกแลต hot chocolate ที่ Starbucks แล้วก็ดื่มก่อนขึ้นเครื่อง พอขึ้นเครื่อง เขาก็เอาน้ำส้มมาให้ เขาบอกว่า เธอจะดื่มน้ำส้มไหมอะไรอย่างเงี้ย บอกดื่ม เขาก็เอาให้2แก้วเลยนะ แล้วทีเนี้ย คือแบบขึ้นเครื่องอ่ะ เขาไม่ได้นั่งตามป้ายนะ ไม่ได้นั่งตามเบอร์ คุณอยากนั่งตรงไหนคุณเลือกที่นั่งเลยนะคะ แล้วพอลงมา ที่ airport นะ airport ที่สามีอยู่ ในรัฐที่สามีอยู่ มาลงพาดกับสามีอีก แล้วก็มาเอากระเป๋า พอลงมาเอากระเป๋าก็พาดกับสามี สามีขึ้นเราลงมาเอากระเป๋า แล้วทีเนี้ยเขาก็พยายามโทรหาเราเขาโทรหาไม่ได้ไงเขาติดต่อไม่ได้แล้วเราก็พยายามที่จะ login เข้าไปใช้ Wi-Fi แต่ก็ login ไม่ได้ แล้ว ยังไงอะ ไปหา Call center ค่ะ เดินไปที่ call center บอกเขาว่า ฉันน่ะ หลงกับแฟนที่จะมารับฉัน แล้วฉันก็เพิ่งจะมาที่นี่ครั้งแรก เขาถามว่าเธอมาเที่ยวเหรอบอกไม่ ฉันมาวีซ่าคู่หมั้น เขาบอกว่ายินดีด้วยนะ บอก ก็ขอบคุณเขาไปเนาะก็บอกว่ารบกวนขอใช้โทรศัพท์เธอหน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันให้ค่า service แล้วทีนี้เขาก็เอาเบอร์มาก็บอกเอาเบอร์มาก็โทรไป สามีเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยรับเบอร์นอกนะ แล้วทีเนี้ยเขาฉงนใจ เขาก็คิดว่ามันต้องเป็นโรสอะโทรไปหาเขา เขาก็เลยรับโทรศัพท์ พอรับโทรศัพท์เขาบอกว่า เอ้ยแฟนเธออยู่ที่ชั้นล่างนะ อยู่ที่ call center ที่ร้านขายหนังสือ เขายืนรอเธออยู่นะ แฟนก็รีบลงมา เราก็ถามว่า ค่า service เท่าไหร่ เขาบอกว่าฉันไม่เอา ฉันช่วยฟรีอะไรอย่างเงี้ย ฉันดีใจด้วยนะอะไร เขาก็บอกแฟนว่า แฟนของเธอเนี่ย